สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าใน YouTube Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันนะฮะ วันนี้วันพุธที่ สิบห้า เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อยู่กับผมแอดมินตะ TCityzens คนเดิม สำหรับข่าวสารของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้แน่นอนว่าต้องเป็นควันหลงหลังเกมนะที่ซิตี้เมื่อคืนทะลุเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะในศึก ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองโดยเอาชนะ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับเมื่อคืนถึง เจ็ด ประตูต่อศูนย์เรียกว่าผลรวมเนี่ยสองเกมคือ แปด ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็มีประเด็นเรื่องของเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ฟอร์มร้อนแรงนะครับกดคนเดียว ห้า ลูกนะครับเดี๋ยวมีสถิติแล้วก็มี บทสัมภาษณ์ของเขาของเป๊ปนะครับแล้วก็นักเตะคนอื่นมาฝากกันด้วยรวมไปถึงเดี๋ยวมีวันเวลาในเรื่องของการจับสลากรอบ แปด ทีมสุดท้ายรอบต่อไปเนี่ยมาฝากด้วยนะครับนี่เป็น เนื้อหาที่จะมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากถึงสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับติดต่อมาได้เสมอนะไม่ว่าจะเป็นสินค้าโฆษณาต่างๆนะก็ contact ทิ้งไว้แล้วใต้ description นะครับฝากเอาไว้ด้วยช่องสุดท้ายในการ support ช่องก็จะเป็นเรื่อง supporter membership นะครับมี หนึ่ง ระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนแล้วก็ในส่วนของการ donate ในช่องต่างๆ Super Chat Super Sticker Super Thanks นะก็สามารถทำได้ทุกช่องทางถ้าอยากจะสนับสนุนช่องนั่นเองนะครับโอเค เราไปเริ่มกันเลยกับข่าวสารของวันนี้นะครับหนักๆก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถิติ นะครับบทสัมภาษณ์ ควันหลงหลังเกมเมื่อคืนนั่นเองนะครับเมื่อคืนอย่างที่ทุกคนทราบกันแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มอาร์ บี ไลป์ซิกในเอติฮัดสเตเดียมไปถึง เจ็ด ประตูต่อศูนย์นะครับห้าจาก เจ็ด ลูกนั้นเป็นน้ำมือของจอมมันบู <laughs> ที่เปิดโหมดทุกโหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดไซย่าโหมดเซียนโหมด God <laughs> เปิดทุกโหมดนะครับคือคนเดียว ห้า เม็ด ห้า ดอกเน้นๆนะครับแล้วก็โอ้โหเรียกว่าทำลายสถิติต่างๆมากมายเอาไปดูเรื่องสถิติกันก่อนนะครับ Record Breaker นะครับก็นี่เป็นจากทางเว็บไซต์สโมสรที่รวมสถิติต่างๆที่มันถูกทำลายโดยเออร์ลิงฮาแลนด์เมื่อคืน นะครับ สถิติแรกก็คือ City All Time Top Scorer in a Single Season นะครับก็คือเรียกว่าเป็นผู้ทำประตูเนี่ยนะครับทะลุมากที่สุดในหนึ่งฤดูกาลเนี่ยตอนนี้ทำได้มากสุดแล้วนะเป็นอันดับหนึ่งของ City เลยนะเป็นดาวยิงสูงสุดที่ทำประตูได้มากสุด ในหนึ่งฤดูกาลนั่นเองนะครับแต่คือฤดูกาลมันยังไม่จบอ่ะแต่คือตอนนี้ทำลายไปแล้วตอนนี้คือสามสิบเก้าลูกรวมทุกรายการ นะครับให้กับซิตี้ในซีซั่นนี้ซีซั่นแรกของเขานะครับแล้วฤดูกาลยังไม่จบนะครับแชมเปี้ยนลีกยังต้องแข่ง เอฟ เอ คัพยังต้องแข่งพรีเมียร์ลีกยังต้องแข่งคิดดูแล้วกันว่ามันจะไปหยุดอยู่ที่สถิติกี่ลูกกันนะครับในฤดูกาลนี้ส่วนสถิติที่สองก็เป็นเรื่องของอ่าเป็นผู้เล่นคนที่สามนะครับที่ทำห้าลูกในหนึ่งเกมในศึก ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับก็มี สามคนนะครับ ที่ทำได้นะครับเขาเป็นคนที่สามคนแรกก็เป็นอ่าเนี่ยต่อจากสองคนนี้เป็นเมสซี่กับ อ่าหลุยส์อาเดรียโนนะครับก็ทำได้ก่อนฮาแลนด์แล้วก็ฮาแลนด์เนี่ยเป็นคนที่สามนั่นเอง นะครับ ก็ เรียกว่ายินดีด้วยแล้วกันสำหรับฮาแลนด์นะที่ทำลายสถิติตรงนี้ได้นะครับก็ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้นั่นเอง นะครับแล้วก็สถิติต่อไปคือ quick to reach สามสิบ ยู ซี แอล goal ก็คือทำประตูเนี่ยเรียกว่าลูกที่สามสิบได้ไวที่สุด นะครับในการเล่นศึก UEFA Champions League นั่นเองนะครับรู้สึกถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดเนี่ยน่าจะลงเล่น ยี่สิบห้า เกม นะครับ ลงเล่น ยี่สิบห้า เกม <coughs> ทำได้ สามสิบ ประตูนะครับซึ่งน่าจะเป็นสถิติที่เร็วที่สุด นะครับของเจ้าตัวเลย นะครับแล้วก็เร็วที่สุดในศึก UEFA Champions League ด้วยนั่นเองนะครับ สถิติที่สี่คือ youngest player to score นะครับ สามสิบ ยู ซี แอล goal in history นะครับก็คือเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตู ได้ สามสิบ ประตูนะครับในในประวัติศาสตร์นั่นเอง นะครับอืมก็คือ ทำสามสิบ ประตูเนี่ยได้เนี่ยก็คืออายุน้อยสุดเลยนะครับก่อนหน้านี้อายุเยอะกว่าฮาแลนด์หมดที่ทำได้ สามสิบ ประตูนะครับก็เป็นสถิติที่น่าสนใจของฮาแลนด์นั่นเองนะครับที่ทำลายได้เมื่อคืนนี่ก็เป็นภาพที่ชัดเจน นะครับ <laughs> ถึงการเคารพคารวะนะฮะเรียกว่า สิ่งที่เขาทำได้น่ะมัน โหมัน มันน่าทึ่งเออมันน่าทึ่งนะก็เรียกว่าเทอรี่อองรีนี่ถึงกับโค้งคำนับและจับมือกับฮาแลนด์ในสัมภาษณ์ท้ายเกมนั่นเอง นะครับ แล้วก็อ่ะอันนี้เป็นอีกสถิติหนึ่งก็คือเอ่อเขาเนี่ยเรียกว่าทำแฮตทริกเนี่ยได้มากกว่า ผู้เล่นสามคนเนี้ยข้างล่างเนี่ยนะครับในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนะ เออนะครับนี่คือสถิติที่เขาทำได้นะสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์นะ นะเนี่ยคือเออร์ลิงฮาแลนด์ has more ยู ซี แอล hat trick นะครับในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนะ อืมในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยทำได้มากกว่าเทอรี่อองรีทำได้จำนวนครั้งมากกว่า โรนัลโด อาร์ ไนน์ มากกว่าเวนรูนี่นะครับอืมแล้วตอนนี้ฮาแลนด์อายุแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นด้วยนะน่าจะสาร น่าจะทำเพิ่มได้มากกว่านี้อีกอะนะครับ แล้วก็นี่เป็นสองคนใน การดูแลของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับที่ทำได้ ห้า ประตูในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับอืมก็คือเมสซี่กับฮาแลนด์นั่นเอง เรียกว่า ถนัดจริงๆนะไอเรื่องปั้นเนี่ย <laughs> นะครับ แต่คือฮาแลนด์เองเขาก็มีคุณภาพของเขาด้วย นะครับเอาไปฟังบทสัมภาษณ์กัน นะครับหลังเกมก็ ฮาแลนด์กล่าวกับผู้สื่อข่าวนะครับของทาง บี ที Sport หลังจบเกมนะครับ อตอนที่โดนเปลี่ยนตัวออก นะครับฮาแลนด์บอกว่าผมเนี่ยบอกกับเป๊ปนะตอนที่เขาเปลี่ยนผมออกบอกว่าผมเนี่ยอยากจะยิง double hat trick นะครับแต่ผมจะทำอะไรได้ล่ะนะครับก็ผมก็ต้องออกอ่ะผู้จัดการทีมให้ผมออก <laughs> อะไรแบบนี้คือยังมีความกระหายอยู่เลยนะว่าอยากจะยิงเพิ่มให้เป็น double hat trick นะครับเมื่อถามถึงเรื่องของการทำประตูนะครับกองหน้าชาวนอร์เวย์เนี่ยก็ยอมรับว่าการทำประตูส่วนใหญ่ของเขามาจากทักษะทางด้านจิตใจมากกว่าในส่วนของด้านร่างกายนะครับฮาแลนด์บอกว่าจุดโทษนะครับผมแค่พยายามจะเอาบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายเท่านั้นเหมือนกับประตูที่สองประตูที่สามเหมือนกับทุกๆประตูผมคิดว่าส่วนมากเนี่ยมันเป็นแค่การตัดสินใจในเสี้ยววินาทีที่รวดเร็วของผมและพยายามจะทำในสิ่งที่ถูกต้องพยายามจะยิงบอลไปในทิศทางที่ไม่มีผู้รักษาประตูอยู่นะครับผมคิดว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆคือคุณภาพแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันคือสิ่งที่มันอยู่ในหัวของผมนั่นเองผมคิดแบบนั้น นะครับฮาแลนด์บอกว่าในความคิดของเขาเนี่ยนะครับเขาพยายามจะมองหาประตูต่อไปเสมอ นะครับและพยายามจะเข้าไปถึงในส่วนตรงนั้นให้ได้มากให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะเพิ่มความกระหายของตัวเองบางทีฮาแลนด์บอกว่าสำหรับบางคนเนี่ยการที่พวกเขายิงได้ห้าประตูคงจะมีความสุขแน่นอนคุณต้องมีความสุขกับสิ่งที่ทำได้ แต่ถ้าคุณทำได้เนี่ยคุณก็จะอยากจะทำได้มากกว่านั้นเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับคือทำได้ห้าประตูก็มีความสุขแล้วแหละแต่แน่นอนถ้าทำได้เนี่ยมันก็อยากจะเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นไปอีกเหมือนที่เขาบอกว่าเขาอยากจะทำ double hat trick นั่นเอง นะครับฮาแลนด์ทิ้งท้ายบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสี่จากห้าครั้งล่าสุดพวกเขาอาจจะยังไม่พายังไม่ได้พาผมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่พวกเขารู้ว่าพวกเขาจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างไรนะครับดังนั้นเรื่องแชมป์ลีกเนี่ยอาจจะมองข้ามไปก็ได้นะครับเพราะว่า ซิตี้นั้นคุ้นเคยกับการคว้าแชมป์ลีกอยู่แล้วผมมาที่นี่เพื่อพยายามจะช่วยให้สโมสรพัฒนายิ่งขึ้นพยายามจะคว้าถ้วยที่เรายังไม่เคยทำได้นั่นก็คือถ้วยยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเอง นะครับนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับถึงความทะเยอทะยานของเขาในเรื่องของการทำประตูแล้วก็เรื่องของการพาแมนซิตี้ประสบความสำเร็จในถ้วยยุโรปด้วย ไปดูบทสัมภาษณ์ของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับก็หลังจบเกม ไม่ต้องมาทำหน้าอย่างนี้นะฮะดูหน้าเฮียแกโรคจิตแล้วกัน <laughs> แต่คือถ้าจะโรคจิตกว่านี้คือจะไม่ต้องจะจะต้องไม่เปลี่ยนฮาแลนด์ออกนะและให้ฮาแลนด์ยิงลูกที่หก <laughs> จะโรคจิตมาก นะครับเป๊ปก็พูดหลังเกมนะครับตามประโยคนี้บอก five goal นะครับคือห้าประตูนะครับมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากผมจะพูดอะไรได้อีกอะนะผมพูดไปหลายครั้งแล้วว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่สนุกสนานนะครับ enjoy กับเกมนะครับแล้วเขาเนี่ยเปรียบเสมือนกับของขวัญสำหรับพวกเราเลย นะครับนี่เป็นคำพูดของกวาร์ดิโอล่านะครับมากกว่านั้นเนี่ยคือเขาก็พูดบอกว่าห้าประตูมันก็เป็นตัวเลข นะครับเป็นตัวเลขแต่ว่าปัญหาก็คือหลายๆ ครั้งที่เออร์ลิงฮาแลนด์นั้นทำประตูไม่ได้ สองถึงสาม เกมต่อ สองถึงสาม ประตูต่อเกมเนี่ยพวกเขาก็จะถูกเขาเองก็จะถูกวิจารณ์นะครับอารมณ์ของเขา ก็คือตอบทุกสิ่งนะครับว่ามัน เรียกว่ามีความกระหายมากแค่ไหนนะครับเขาเองก็อย่างที่บอกไปเปรียบเสมือนของขวัญสำหรับ พวกเราทุกๆคน นะครับแล้วก็การยิงได้ ห้า ประตูจากการสัมผัสบอลแค่ สามสิบถึงสามสิบห้า ครั้งนั้นแสดงให้ เห็นถึงศักยภาพที่เขามีนะครับและนั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นจากเขานั่นเอง นะครับนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของเป๊ปต่อ เออร์ลิงฮาแลนด์กับผลงานเมื่อคืนว่าโอ้โหมันสุดจะทึ่งเหลือเกินกับผลงานที่ฮาแลนด์ทำได้ อีกคนหนึ่งที่เป๊ปพูดถึงก็เป็นพี่บรอยนะครับที่เมื่อวานได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แล้วก็ยิงประตูด้วยด้วยนะครับในประตูลูกปิดกล่องลูก เจ็ดศูนย์ นะครับคือโอ้โหปั่นแบบโค้งๆนะอย่างสวยงาม นะครับกวาร์ดิโอล่าบอกว่า เขาเองเขารู้นะครับว่าเขาจะสามารถพึ่งพาเควินเดอบรอยได้ในเกมสำคัญสำคัญ และมันก็พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งในเกมเมื่อคืนกับ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับอีกครั้งเขายังได้กระตุ้นมิดฟิลด์รายนี้ทิ้งท้ายด้วยบอกว่าจะต้องตระหนักเหมือนกันในตัวเองอยู่เสมอนะครับว่ายังจะต้องปรับปรุงและก็พัฒนาต่อไปแหมเหมาะกับหน้านี้เหลือเกินโรคจิตจริงๆนะฮะดีขนาดนี้ยังต้องพัฒนา <laughs> แต่ก็ไม่แปลกนะครับ perfectionist นะครับต้องการอะไรที่มันสมบูรณ์แบบอยู่แล้วสำหรับเป๊ปกวาร์ดิโอลาเป๊ปบอกว่าเควินเป็นผู้เล่นที่มี dynamic ถ้าเขาไม่มี dynamic หรือการเคลื่อนไหว เขาก็ไม่ใช่ผู้เล่นที่ที่จะจะสามารถเล่นในตำแหน่งนั้นได้นะครับเขาไม่ใช่ผู้เล่นที่รับบอลแล้วจากช่องแล้วหยุด เขาเป็นคนที่บุกโจมตีจากข้างนอกข้างใน โจมตีจากตรงนี้จากตรงนั้น การเปลี่ยนผ่านการกดดันการบีบสูงนะครับ ก็เรียกว่าช่วยๆกันกับผู้เล่นคนอื่น อาจจะเริ่มมาจากแบโดซินวา เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ ความเข้มข้นที่เรามีนี่คือนักเตะที่เรารู้จักนะครับ ผมรู้ว่าเควินสามารถเล่นได้ตลอดเวลาในตำแหน่งนั้น คุณต้องเข้าใจคุณภาพของเขาเมื่อมันเกิดขึ้น แอสซิสต์ก็จะมาประตูก็จะมาเอง นะครับ นะแต่ก็ยังบอกนั่นแหละว่า เค ดี บี ก็ยังต้องพัฒนาต่อไปนะครับ ในอย่างที่เขา press conference ก่อนเกมบอกว่าอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ง่ายๆ ที่เดอะบอยยังต้องทำให้ได้ดีอย่างเช่น การไม่เสียบอลง่ายๆ หรืออะไรก็ตามนะครับ เป็นเรื่องแบบง่ายๆที่ถ้าทำได้มันก็จะดีขึ้น นะครับ อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์นะของเป๊ปที่น่าสนใจถึงนักเตะสองคนนะครับที่ผมหยิบยกมา ทีนี้ฟังนักเตะคนอื่นๆบ้างอย่างจอห์นสโตนนะครับจอห์นสโตนพูดถึงเออร์ลิงฮาแลนด์บอกว่าผมมีความสุขมากกับฮาแลนด์กับเขานะครับผมเองก็จะคอยเขียนข้อความแบบตลกตลกในลูกบอลที่เขาได้กลับบ้านเสมอ ผมคิดว่าเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับและเขาก็จะเป็นคนที่ดียิ่งขึ้นไปอีก มันแสดงให้เห็นว่าทุกคนมีความสุขกับการที่ที่เราได้ฉลองประตูแค่ไหน นะครับก็ยินดีกับน้องด้วยนั่นแหละสำหรับจอห์นสโตนนะอีกคนนึงรูเบนดิอาสนะครับก็ พูดถึงการปรับตัวเข้ากับแมนเชสเตอร์นะครับในเมืองแมนเชสเตอร์แล้วก็การต่อสู้ในศึก ยู ซี แอล ดิอาสบอกว่าพูดตามตรงนะครับผมได้ยินเรื่องแย่ๆมากมายเกี่ยวกับเมืองแมนเชสเตอร์ซึ่งตอนที่ผมย้ายมา มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น นะครับสำหรับผมผมโอเคมันผมไม่เป็นไรผมสนุกกับมันมากๆนะครับแล้วก็พูดถึงการต่อสู้ในศึก ยู ซี แอล ดิอาสบอกว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับในศึก ยู ซี แอล ที่เรามีประสบการณ์มาผิดหวังเข้ารอบชิงตกรอบไปผมมองว่ามันไม่ได้เป็นแง่ลบเราแค่มองว่ามันเป็นการ เรียกว่าเรียนรู้เสริมสร้างเสริมสร้างให้เราแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะครับและอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเราจะพยายามทำให้มัน เป็นแง่บวกนะครับคือมองโลกในแง่บวกเอาไว้ก่อนแล้วก็คิดว่าประสบการณ์การตกรอบการช้ำชอกมาในอดีตมันเป็นสิ่งที่สะสมเสริมสร้างให้กับทีมของเรามีภูมิต้านทานและก็ต่อสู้ในศึกทัวร์นาเมนต์นี้ที่เรายังไม่เคยคว้าได้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของนักเตะต่างๆผู้จัดการทีมนะครับที่ผมเอามาฝาก <coughs> โดยศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนนะครับนอกจากซิตี้แล้วก็มีปอร์โต้นะครับกับอินเตอร์ที่เตะกันก็เป็นอินเตอร์มิลานที่เข้ารอบด้วยประตูรวม หนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับตอนนี้มีหกทีมและมีเบนฟิก้าเชลซีบาเยิร์น เอซีมิลานอินเตอร์มิลานแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ำคืนนี้จะมีอีกสองคู่เป็นสองคู่สุดท้ายนะครับหาอีกสองทีมเข้าสู่รอบแปดทีมนะครับนาโปลีกับแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็มาดริดกับลิเวอร์พูลโดยนาโปลีกับมาดริดก็เรียกว่ามีภาษีที่ดีกว่าจากการแข่งขันในเลกแรกนั่นเองเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าใครจะเป็นอีกสองทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายโดยการจับสลากรอบต่อไปนะครับจะเกิดขึ้นวันศุกร์ที่สิบเจ็ด นะครับใน สุดสัปดาห์นี้ศุกร์ที่สิบเจ็ดนะครับ ตามเวลาประเทศไทยก็คือหกโมงเย็นตามเวลาไทยนะครับถ้าเป็นตามเวลาอังกฤษก็คือสิบเอ็ดโมงนั่นเองก็เดี๋ยวรอลุ้นกันได้ว่าซิตี้จะเจอกับใครแล้วก็การจับสลากครั้งนี้มันจะเป็นแบ่งสายแบ่งฟากและนะครับว่าโอเคถ้าสมมุติว่าเราผ่านเข้าไปเรื่อยเนี่ยเรามีโอกาสจะได้ชิงกับใครหรือต้องผ่านใครบ้างก่อนจะเข้าไปชิงนะครับในเส้นทางที่เหลืออยู่ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไลฟ์แหละในช่วงของการจับสลากรอบแปดทีมจะได้ลุ้นไปด้วยไปพร้อมกัน นะครับ โปรแกรมของซิตี้นะต่อไปก็จะเป็นการเล่นในบ้านที่เอทิฮัดเหมือนเดิมเจอกับทางเบอร์ลี่นะครับในเกมวันเสาร์ เอฟ เอ คัพรอบแปดทีมสุดท้ายเหมือนกัน quarter final นะครับเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมแล้วก็ส่งแรงใจเชียร์ให้กับทีมรักของเรากันเหมือนเดิมในช่วงคืนวันเสาร์นั่นเองนะครับนี่เป็นทั้งหมดที่ผมนำมาฝากแฟนๆเรือใบสีฟ้าในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันเวลาในการรายงานข่าวของผมกับ YouTube Channel TCityzens หมดลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ Come on City!